นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัจเฉรังวะตะโลกัสมิงอุปปัชชันติวิจักขณา ยะทาอหุเนมิราชาปันทิโตกุสลัทธิโก ราชาสัพพวิเทหานังอทาทานังอรินทโม ตัสสะตังททโตทานังสังกัปโปอุปัชชทะ ทานังวาพรหมจริยังวากะตะมังสุมหพลันติ อิทังสถามิถิลังอุปนิสสายะ มัคคะเทวัสสะอัมภวเนวิหรันโตสตปาตุกัมมังอารัพภะกเถสีติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิตถารในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดกกันที่204ซึ่งว่าด้วยเนมิราชชาดก อันเป็นชาดกที่สี่ในคัมภีร์ทศชาติตามพระบาลีและอรรถกถา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้สดับเรื่องนรกและสวรรค์พอสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่าครั้งสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ในอัมพวันของพระเจ้ามัคคะเทวะ ใกล้กรุงมิถิลา ทรงปรารภการที่พระองค์ทรงยิ้มแย้มเป็นเหตุ จึงตรัสเทศนาชาดกนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย มีเนื้อความสืบต่อไปว่า วันหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก เสด็จไปที่อัมพวโนอุทยานในเวลาเย็น ทรงทอดพระเนตรเห็นสถานที่แห่งหนึ่งเป็นที่รื่นรมสนุกสนาน มีพระประสงค์จะทรงแสดงพระบุพจัญญาของพระองค์ในการก่อน ให้แจ่มแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลาย จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ พระอานนทเถระเจ้าจึงกราบทูลถามว่า เพราะเหตุไรพระองค์จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ดังนี้ ตรัสตอบว่าดูก่อนอานนท์เพราะเหตุว่าสถานที่นี้เราเคยได้อาศัยเจริญทานมาในปางก่อน ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนิ่งอยู่ หมู่ภิกษุสงฆ์จึงกราบทูลอาราธนาเพื่อให้ทรงแสดงเรื่องอดีต พระองค์จึงทรงนำจารีตในอดีตการของพระองค์มาแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเวลาล่วงแล้วมาแต่ปางก่อน ยังมีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้ามัคคเทวะ เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครมิถิลาแว่นแคว้นวิเทหะ พระเจ้ามัคคเทวะนั้นมีพระชนมายุยืนนานกำหนดได้ถึง 364,000 ปี มีกำหนดเป็นระยะให้รู้ดังต่อไปนี้ คือ ระยะที่เป็นพระราชกุมารอยู่ได้ 84,000 ปี เมื่อเป็นอุปราชก็ได้ 84,000 ปี เสวยราชอยู่ก็ได้ 84,000 ปี ทรงออกผนวดก็ได้ 84,000 ปี ดังนี้ มีเนื้อความสืบต่อไปว่า พอพระเจ้ามัคคเทวะนั้นได้เสวยราชสมบัติแล้ว ก็ตรัสสั่งเจ้าพนักงานภูษามาลาว่า เมื่อเห็นเราผมงอกเมื่อใด จงบอกแก่เราเวลานั้น ครั้นต่อมาเจ้าพนักงานภูษามาลาเจริญพระเกศาของพระองค์ ได้เห็นเส้นพระเกศางอก จึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสสั่งให้ถอนออกมาดู เมื่อนายภูษามาลาถอนพระเกศางอกเส้นนั้นด้วยแหนบทอง นำมาวางไว้ในพระหัตถ์ให้ทรงทอดพระเนตรแล้ว พระองค์ก็ทรงพิจารณาเห็นมรณะ ประหนึ่งว่าตั้งอยู่ที่หน้าผาก จึงทรงพระดำริว่า ถึงเวลาที่เราจะออกบรรพชาแล้ว จึงพระราชทานบ้านสวยเป็นรางวัลแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา ส่งมอบราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสผู้ใหญ่ขึ้นครองสืบไป ตรัสชี้แจงเหตุที่จะเสด็จออกบรรพชาแก่พระราชโอรสว่า บัดนี้ผมของบิดางอกแล้ว ความหนุ่มหมดไปเสียแล้ว เทวทูตทั้งหลายได้ปรากฏขึ้นแล้ว เป็นเวลาที่บิดาจะต้องออกบวชแล้ว ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสสั่งพระราชโอรสไว้ว่า เมื่อเจ้าเห็นผมงอกเวลาใด ก็จงบวชเวลานั้นเถิด ตรัสดังนี้แล้วจึงเสด็จออกจากพระนคร ทรงพระผนวดเป็นฤาษี เจริญพรหมวิหารอยู่ 84,000 ปี ก็สิ้นพระชนชีพแล้วไปบังเกิดในพรหมโลก ส่วนพระราชโอรสก็ทรงกระทำตามที่พระเจ้ามัคคเทวะผู้เป็นบิดาทรงสั่งไว้นั้น ครั้นทำลายขันธ์ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกเหมือนกัน มีกษัตริย์ในพระราชวงศ์นั้นได้เสด็จออกทรงผนวดด้วยอาการเดียวกันอย่างนี้ 84,000 องค์ ย่อนสองพระองค์ คือยังมีอีกสองพระองค์จึงจะครบกำหนด 84,000 องค์ กษัตริย์เหล่านั้นล้วนแต่ได้ทรงผนวดในอัมพวโนทยาน เจริญพรหมวิหารทั้งสี่แล้วขึ้นไปบังเกิดในพรหมโลกเหมือนกัน ครั้นต่อมาพระเจ้ามัคคเทวะผู้ซึ่งทรงอุบัติในพรหมโลกก่อนกว่ากษัตริย์ทั้งปวงนั้นได้ทรงพิจารณาดูซึ่งวงของพระองค์ว่าจะมีผู้ออกผนวดตามเราหรือประการใด ก็ทรงนึกเห็นว่ามีกษัตริย์ออกผนวดตามเราเกือบ 84,000 องค์แล้ว บัดนี้ยังเหลืออีก2 องค์เท่านั้นจึงจะครบ 84,000 องค์ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วก็ทรงพระโสมนัสยินดี จึงจุติจากพรหมโลกลงมาถือปฏิสนธิในพระครรภ์แห่งพระอัครมเหสีในกรุงมิถิลา ทรงประสูติจากพระครรภ์พระมารดาในเวลาครบกำหนด10 เดือนแล้วทรงพระนามว่าเนมิราชกุมาร เมื่อทรงพระเจริญวัยขึ้นก็มีพระราชหฤทัยยินดีในการบำเพ็ญทานรักษาศีลและอุโบสถ ในเวลาที่พระราชบิดาเสด็จออกทรงผนวดก็ได้เสวยราชสมบัติแทนพระราชบิดาสืบต่อไป เมื่อได้เสวยราชสมบัติแล้วก็ได้โปรดให้สร้างโรงทาน5 แห่ง คือที่ประตูพระนครทั้ง4 แห่ง และท่ามกลางพระนครแห่งหนึ่ง พระราชทานทรัพย์วันละ500,000ทุกวันไปทั้งทรงรักษาศีล5เป็นนิตยการทรงรักษาอุโบสถศีลทุกวันอุโบสถ ทั้งทรงชักชวนให้มหาชนให้มีใจยินดีในการบำเพ็ญกุศล พอถึงวันอุโบสถก็ทรงแสดงธรรมสั่งสอนประชาชนให้ตั้งตนอยู่ในทางที่ดีประชาชนที่เชื่อถือตามคำสั่งสอนของพระองค์ เมื่อทำลายขันธ์ก็ได้ขึ้นไปเกิดในเทวโลกเป็นอันมาก แล้วพากันสรรเสริญพระเจ้าเนมิราชให้เทพเจ้าทั้งหลายฟังในสุธรรมาเทวสภาดาวดึงส์สวรรค์นั้น เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จะทรงแสดงเรื่องนี้ให้ชัดแจ้ง จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยถ้อยคำที่ท่านรจนาเป็นพระคาถาดังที่ยกขึ้นตั้งไว้ในเบื้องต้นนั้นแล้วแปลความในพระคาถานั้นว่าเมื่อใดพระเจ้าเนมิราชผู้เป็นบัณฑิตผู้มีพระประสงค์ด้วยกุศล ผู้ทรงผจญซึ่งข้าศึกให้พ่ายแพ้ผู้ทรงบริจาคทานแก่ชาววิเทหรัฐ ได้อุบัติขึ้นในโลกเป็นอัศจรรย์ เมื่อนั้นพระเจ้าเนมิราชก็ทรงบำเพ็ญทานอยู่ ทรงพระดำริว่าทานกับพรหมจรรย์ทั้งสองอย่างนี้อย่างไหนหนอจะมีผลมากกว่ากันทรงพระดำริอย่างนี้แล้วในวันอุโบสถ15 ค่ำพอถึงเวลาราตรีพระองค์เสด็จเข้าสู่ที่บรรทมโดยนิยมที่เคยมาได้เสด็จตื่นจากบรรทมในเวลาปัจฉิมยามทรงพิจารณาว่าเราได้ให้ทานไม่มีประมาณแก่ประชาชนมาแล้วแล้วได้ทรงรักษาศีลมาแล้วเป็นอันมากทานกับศีลทั้งสองประการนี้อย่างไหนหนอจะประเสริฐกว่ากัน ในขณะนั้นสมเด็จท้าวมัคควานเทวราชก็ได้เสด็จลงจากพิมานมาศดาวดึงส์เข้าสู่ห้องบรรทมของบรมกษัตริย์แผ่รัศมีให้สว่างไปทั่วพระราชนิเวศพอสมเด็จพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นก็ทรงเกิดโลมชาติชูชันด้วยทรงเกรงกลัวจึงตรัสถามว่าท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์หรือท้าวสักกะเทวราชประการใด ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะเทวราชได้ลงมาเพื่อจะแก้ปัญหาของพระองค์ขอพระองค์จงตรัสถามตามพระประสงค์เถิด พระเจ้าเนมิราชจึงตรัสถามว่าทานและศีลทั้งสองอย่างนี้อย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสตอบว่าศีลประเสริฐกว่าทานแต่ศีลนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์มี3ชั้นด้วยกันคือชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงบุคคลย่อมเกิดในตระกูลกษัตริย์เพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นต่ำ ย่อมเกิดเป็นเทพเจ้าเพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นกลางย่อมหมดจากกิเลสเพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นสูงดังนี้ ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงแสดงเรื่องพระราชาทั้งหลายผู้บริจาคมหาทานในอดีตแล้วได้ขึ้นไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นต่ำเพียง6ชั้นเท่านั้นไม่สามารถจะขึ้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงสุดกว่านั้นได้ พระราชาเหล่านั้นมีพระนามว่าพระเจ้าทุทีปะหนึ่ง พระเจ้าสาขะหนึ่งพระเจ้าเสละหนึ่งพระเจ้าคุชคินหนึ่งพระเจ้าพังคีระหนึ่งพระเจ้าอุสินระหนึ่งพระเจ้าอัฏฐกะหนึ่งพระเจ้าอัสสกะหนึ่งพระเจ้าปุถุทนะหนึ่ง พระราชาเหล่านี้กับพราหมณ์อีกเป็นอันมากพากันบูชายัญเป็นอันมากเมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่ำทั้ง6ชั้นเท่านั้น ส่วนฤาษี7องค์ซึ่งเป็นพี่น้องกัน อันมีชื่อว่ายามหนุหนึ่ง โลมยาคะหนึ่ง มโนชวะหนึ่งสมุทะหนึ่งมาคะหนึ่งพระรตะหนึ่งกาลปุลขิตะหนึ่งกับฤาษีอีก4รูปคืออังคีระหนึ่งกัสสปะหนึ่ง กีสวัชชะหนึ่งอกันติหนึ่งทั้ง11องค์นี้ล้วนแต่ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงคือพรหมโลกด้วยผลแห่งศีลของนักบวชทั้งนั้น ครั้นท้าวสักกะเทวราชแสดงเรื่องตามที่พระองค์ได้ทรงสดับมาด้วยประการฉนี้แล้ว จึงทรงแสดงเรื่องที่ได้เห็นมาด้วยพระองค์เองสืบต่อไปว่า แม่น้ำสีทาเป็นแม่น้ำที่ลึกข้ามได้ยากมีอยู่ในทิศอุดรแห่งป่าหิมพานต์กาญจนบรรพตมีอยู่ริมแม่น้ำนั้น ที่เชิงภูเขากาญจนบรรพตนั้นเต็มไปด้วยต้นกฤษณาและภูเขาอื่นอีก ซึ่งล้วนแต่สะพรั่งไปด้วยต้นไม้มีอยู่ในที่ใกล้แม่น้ำสีทานั้น มีหมู่ฤาษีถึงพันรูปอยู่ในสถานที่นั้น ข้าพเจ้าได้เป็นผู้ปฏิบัติฤาษีเหล่านั้นด้วยปัจจัยทั้งสี่อยู่ตลอดกาลนาน มีความพิสดารต่อไปว่า ในอดีตกาลล่วงแล้วมา มีแม่น้ำสายหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำสีทาอยู่ในระหว่างสุวรรณบรรพตทั้งสองทางทิศเหนือแห่งประเทศหิมพานต์ แม่น้ำนั้นเป็นแม่น้ำลึกยากที่จะข้ามได้เพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำนั้นละเอียดอ่อน จนขนมยุราตกลงไปก็ต้องจมลงถึงพื้น ตามริมฝั่งแม่น้ำนั้นเต็มไปด้วยต้นกฤษณาอันมีกลิ่นหอมทั้งมีภูผาอื่นๆซึ่งปกคลุมไปด้วยต้นไม้อันมีดอกและผล มีฤาษีอาศัยอยู่ในที่นั้นนับด้วยหมื่น ล้วนแต่ได้สำเร็จอภิญญาห้าสมบัติแปด ฤาษีเหล่านั้นไปเที่ยวบิณฑบาตในทวีปอุดรมาฉันก็มีไปนำเอาผลว้าใหญ่ในป่าหิมพานต์มาฉันก็มี ไปนำเอาผลไม้อื่นๆในป่าหิมพานต์มาฉันก็มีไปสู่ชมพูทวีปก็มีครั้งนั้นมีฤาษีองค์หนึ่งเหาะไปสู่กรุงพาราณสีเที่ยวบิณฑบาตไปจนถึงบ้านปุโรหิตคนหนึ่ง ปุโรหิตคนนั้นเกิดความเลื่อมใสในความสงบเสงี่ยมของฤาษีนั้นจึงนิมนต์ขึ้นไปฉันในบ้านของตนต่อมาอีก 2-3 วันก็ถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนฤาษีนั้นตอบว่าอยู่ในป่าใหญ่ริมแม่น้ำสีทา อันมีในระหว่างภูเขาทั้งสอง ด้านทิศเหนือของป่าหิมพานต์มีหมู่ฤาษีอยู่มากด้วยกันนับด้วยจำนวนหมื่น ปุโรหิตนั้นก็เกิดความเลื่อมใสในบรรพชาจึงขอตามไปบวชกับฤาษีนั้น ฤาษีนั้นตอบว่าต้องทูลลาพระเจ้าแผ่นดินเสียก่อนปุโรหิตนั้นจึงกลับไปทูลลาพระเจ้าพาราณสีแล้วก็ไปกับฤาษีนั้นได้บวชเป็นฤาษีอยู่ในที่นั้นแล้วได้ตั้งใจเจริญกสิณจนได้สำเร็จอภิญญาสมบัติครั้นต่อมาจึงกลับไปสู่เมืองพาราณสีโดยทางอากาศแล้วลงเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับจนถึงประตูพระราชนิเวศพอพระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงจำได้จึงโปรดนิมนต์ให้ขึ้นไปฉันบนปราสาทแล้วตรัสถามถึงที่อยู่และเพื่อนฝูงฤาษีนั้นก็ถวายพระพรให้ทรงทราบตามความเป็นจริงทุกประการ พระองค์จึงตรัสให้ฤาษีนั้นไปนิมนต์ฤาษีเพื่อนๆมาอีกแต่ฤาษีนั้นถวายพระพรว่าไม่อาจนิมนต์มาได้เพราะฤาษีเหล่านั้นย่อมไม่ติดอยู่ในรสอาหารพระเจ้าพาราณสีจึงตรัสถามว่าถ้าอย่างนั้นจะถวายทานแก่ฤาษีเหล่านั้นได้อย่างไร ฤาษีนั้นจึงถวายพระพรว่าขอให้พระองค์เสด็จไปตั้งเมืองอยู่ริมแม่น้ำสีทาจึงจะได้ถวายทานแก่ฤาษีเหล่านั้นได้ทั่วถึงพระเจ้าพาราณสีก็ทรงยินดีกระทำตามจึงทรงเตรียมจตุรงคเสนาเสด็จออกจากราชธานีไปจนสุดพระราชอาณาเขตของพระองค์แล้วฤาษีนั้นจึงพากันไปจนถึงฝั่งแม่น้ำสีทาด้วยอิทธานุภาพของตนแล้วทรงสั่งให้ตั้งค่ายพักพลอยู่ในสถานที่นั้นส่วนฤาษีนั้นก็เหาะไปสู่ที่อยู่ของตนรุ่งเช้าจึงกลับมาอีกครั้นพระเจ้าพาราณสีถวายอาหารให้ฉันเสร็จแล้วจึงทรงนิมนต์ฤาษีทั้งหมื่นรูป มารับทานของพระองค์ในวันรุ่งขึ้นฤาษีนั้นก็รับพระราชโองการรุ่งเช้าขึ้นฤาษีทั้งหมื่นรูปนั้นก็เหาะมาลงในที่ใกล้ค่ายหลวงพระเจ้าพาราณสีพร้อมทั้งราชบริวารทั้งปวงก็นิมนต์ฤาษีเหล่านั้นเข้าไปฉันในค่ายด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ครั้นต่อมาพระเจ้ากรุงพาราณสีก็โปรดให้สร้างเมืองขึ้นในที่นั้นแล้วทรงตั้งพระหฤทัยถวายทานแก่ฤาษีเหล่านั้นเป็นนิตยการอยู่จนตลอดพระชนมายุแล้วได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงสวรรค์ส่วนฤาษีเหล่านั้นก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกก็พระเจ้าพาราณสีนั้นคือข้าพเจ้านี้เอง ครั้นท้าวโกสีทรงแสดงเรื่องอดีตของพระองค์เองแก่พระเจ้าเนมิราช จบลงดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ขอพระองค์จงทรงเข้าพระทัยเถิดว่าทานมีผลน้อยกว่าศีลดังเรื่องที่แสดงมาแล้วนี้ก็แต่ว่าพระองค์ควรบำเพ็ญทั้งสองอย่างคือทั้งทานและศีลครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงเสด็จไปสู่สวรรค์ทรงเล่าเรื่องพระเจ้าเนมิราชแก่เทพยดาทั้งหลาย เป็นใจความว่าพระเจ้าเนมิราชเป็นผู้ทรงยินดีในทานและศีลสิ้นกาลนานเป็นนิจ เทพเจ้าทั้งหลายได้ฟังดังนั้นก็มีความประสงค์อยากได้เห็นพระเจ้าเนมิราชจึงกราบทูลสมเด็จอมรินทราธิราชว่า ขอได้โปรดให้ไปอัญเชิญพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาสู่สวรรค์สมเด็จอมรินทราธิราชจึงตรัสสั่งมาตลีเทพสารถีให้เตรียมเวชยันต์ราชรถลงไปรับพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาสู่สวรรค์ มาตลีเทพสารถีจึงกระทำตามท้าวโกสีบัญชานำเวชยันต์ราชรถป่ายหน้าสู่กรุงมิถิลามหานคร แต่วันนั้นเป็นวันเพ็ญมาตลีเทพบุตรจึงบ่ายหน้าราชรถเข้าทางทิศตะวันออกแห่งเมืองมิถิลา ในเพลากลางคืน เวลานั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าเนมิราชประทับอยู่ในปรางปราสาทพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์แวดล้อมเป็นยศบริวาร ทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก เมื่อหมู่อำมาตย์ราชบริวารแวดล้อมอยู่ในที่นั้น และเห็นเวชยันต์ราชรถอันเลื่อนลอยขึ้นมาพร้อมกับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ต่างก็ออกความเห็นว่าพระจันทร์ขึ้นมาสองดวง พอเวชยันต์ราชรถซึ่งเทียมด้วยม้าสินทบ1,000เลื่อนลอยเข้ามาใกล้ จึงทราบว่าไม่ใช่พระจันทร์ต่างก็พากันลงความเห็นว่าเป็นรถทิพย์ที่เกิดขึ้นด้วยบุญญาธิการเพื่อถวายพระเจ้าเนมิราช พอเวชยันต์ราชรถเลื่อนลอยมาเทียบพระบัญชรแล้วก็บ่ายหน้ากลับ มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลพระเจ้าเนมิราชว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐในประเทศวิเทหะขอพระองค์จงเสด็จขึ้นประทับรถทิพย์นี้เถิด เพราะเทพเจ้าทั้งหลายมีสมเด็จอมรินทราธิราชเป็นประธานได้พร้อมกันรอเฝ้าพระองค์อยู่ที่สุธรรมเทวสภาในดาวดึงสวรรค์แล้ว เมื่อพระเจ้าเนมิราชได้ทรงสดับคำแห่งเทวบัญชา จึงทรงจินตนาการว่าเราจะได้เห็นเทวโลกซึ่งยังไม่เคยเห็นในครั้งนี้จึงตรัสสั่งหมู่อำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายว่าเราจะไปไม่นานท่านทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทในราชกิจจาวัตร จงพากันให้ทานรักษาศีลตามที่เราเคยทำมาเถิด ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จขึ้นประทับเวชยันต์ราชรถ ขณะนั้นมาตลีเทพสารถีจึงทูลว่าทางที่จะไปข้างหน้านั้นมีสองทางคือทางไปสู่ที่อยู่ของผู้ที่ทำบาปทางหนึ่งทางที่ไปสู่ที่อยู่ของผู้ที่ทำบุญทางหนึ่งแล้วทูลถามว่าจะให้ข้าพระองค์นำเสด็จไปทางไหนก่อน ตรัสตอบว่า ดูก่อนมาตลีเทพสารถีจงพาเราไปตามทางที่ไปสู่ที่อยู่ของคนผู้ที่ทำบาปก่อน มาตลีเทพสารถีก็กระทำตามพระราชโองการ ขับเวชยันต์ราชรถไปทางนรก ไม่ช้าก็ไปถึงเวตรณีนรก คือนรกอันเต็มไปด้วยน้ำแสบน้ำเค็ม และลุกเป็นเปลวเพลิงอยู่เป็นนิจ มีพวกนายนิรยบาลถือศาสตราวุธไล่ฆ่าตีสัตว์นรกทั้งหลายอยู่ในที่ใกล้แม่น้ำอันแสบเค็มนั้น เมื่อสัตว์นรกอดทนต่อการฆ่าตีไม่ได้ก็พากันโจรลงไปในแม่น้ำอันแสบเค็มนั้นก็แลแม่น้ำอันแสบเค็มนั้นเต็มไปด้วยเครือหวายอันมีหนามเป็นหลาวลุกเป็นไฟเวลาสัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปก็ถูกหนามหวายอันเป็นหลาวเหล็กเสียบแทงอวัยวะขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ แล้วตกลงไปถูกหลาวเหล็กอันเป็นชั้นที่สอง ถูกบัวกรดอันเป็นชั้นที่สามจึงถึงน้ำแสบเค็มอันลุกเป็นเปลวเพลิงอยู่ในชั้นล่างแล้วก็พากันว่ายวนเวียนอยู่ไปมามีนายนิรยบาลพุ่งซัดซึ่งหอกเหลาลงไปให้ถูกสัตว์นรกเหล่านั้นตายแล้วเกี่ยวขึ้นมาด้วยเบ็ดเหล็ก มาทิ้งไว้บนแผ่นเหล็กแดงดูน่าสังเวชยิ่งนักพระเจ้าเนมิราชทรงทอดทัศนาเห็นดังนี้ก็ทรงสะดุ้งพระหฤทัยยิ่งนักจึงตรัสถามพระมาตลีเทพสารถีว่าสัตว์เหล่านั้นได้ทำบาปทำกรรมสิ่งใดไว้ มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าสัตว์เหล่านั้นได้เบียดเบียนกดขี่ข่มเหงทำร้ายผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าเมื่ออยู่ในมนุษยโลก ครั้นตายแล้วจึงได้มาตกนรกน้ำแสบเค็มนี้พระเจ้าข้า เมื่อมาตลีเทพสารถีกราบทูลบุพกรรมให้ทรงทราบดังนี้แล้วจึงขับเวชยันราชรถไปถึงนรกสุนัข พระเจ้าเนมิราชทรงตรัสถามว่าสุนัขแดงสุนัขด่างและแร้งกาอันน่ากลัวซึ่งได้พากันยื้อแย่งกินสัตว์นรกเหล่านี้ด้วยบาปกรรมของสัตว์นรกเหล่านี้มีเป็นอย่างไร มาตลีเทพสารถีกราบทูลว่าด้วยบาปกรรมของสัตว์นรกเหล่านี้เป็นผู้ตระหนี่เหนียวแน่นและขัดเคืองด่าว่าสมณพราหมณ์ในเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ มาตลีเทพบุตรกราบทูลดังนี้แล้วก็ขับเวชยันราชรถไปถึงนรกแผ่นเหล็กแดง อันมีประมาณกว้างใหญ่ได้9 โยชน์ มีนายนิริยบาลไล่ต้อนตีสัตว์นรกทั้งหลายไปบนแผ่นเหล็กแดงนั้นเมื่อสัตว์นรกทั้งหลายล้มลงไปก็มีร่างกายขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ร่างกายลุกเป็นเปลวไฟ พระเจ้าเนมิราชจึงตรัสถามว่า สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมสิ่งใดไว้ มาตลีเทพสารถีกราบทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้ได้เบียดเบียนผู้มีศีลธรรมไว้ในชาติที่เป็นมนุษย์พระเจ้าข้า เมื่อพระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรเห็นนรกและได้ทรงสดับบุพกรรมของสัตว์นรกทั้งสามแห่งคือนรกอันเป็นน้ำเค็มหนึ่ง นรกสุนัขหนึ่ง นรกแผ่นทองแดงหนึ่งดังนี้ก็ยิ่งสลดพระหฤทัยเป็นลำดับส่วนเรื่องข้างหน้าต่อไปยังมีอยู่อีกมากจะงดไว้แสดงในกันหน้าต่อไปส่วนในกันนี้ของดไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้